สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจอกับทิปอีกแล้วนะจ๊ะคลิปนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่วิดีโอเล่นกีตาร์หรือร้องเพลงใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นวิดีโอในการขายของค่ะ ใครที่ไม่สนใจกดข้ามไปได้เลย โอเค เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น อัลฟาอาร์บูตินนะคะ จากแบรนด์ไคล่า เฮ้ย ทำไมเสียงสั่นนะ ปกติไม่ค่อยขายของแบบนี้เลยนะ คือจะบอกว่าตัวเนี้ยขายดีมากนะคะ ตั้งแต่ทิพย์เริ่มขายตั้งแต่ปีที่แล้ว คือตอนแรกอะทิพย์เห็นเพื่อนขายแล้วทีนี้ทิพย์รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันขายดีจังวะ คือมันขาวจริงเปล่า ก็เลยไปลองซื้อมาดูนะคะ แล้วก็ได้ลองใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่า เฮ้ย ผิวเรามันใสจริง แล้วทีนี้ในการลงทุนน่ะ มันถูก เราก็เลยแบบ เฮ้ย เอามาขายดีไหม ก็คือปกติที่เป็นคนที่ขายของออนไลน์อยู่แล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เอามาขาย เผื่อมันจะได้ไง โอเค แล้วมันก็ได้จริงๆ แล้วมันก็ดีจริงๆนะคะ ที่ใช้มาต่อเนื่องมากๆ บางครั้งอาจจะขี้เกียจทาไปบ้างนะคะ อันนี้ก็มองข้ามมันไปเนาะ แต่คือมันดีจริงๆนะเธอ ตัวนี้นะคะเป็น อัลฟาอาร์บูติน สูตรใหม่นะคะ ทางแบรนด์ได้ผลิตออกมา คือจะมีความเข้มข้น 3 เท่าจากของเดิมนะคะ คือที่ใช้อะมันก็ใสอยู่แล้วนะ พอเราใช้สูตรใหม่เนี่ย มันรู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวของเรานะคะ ที่ผิวที่คล้ำเสียเนี่ยให้กลับมาขาวกระจ่างใส ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผิวคล้ำเสียจากแสงแดดหรือพันธุกรรม เฮ้ย หรือเขาเรียกกรรมพันธุ์วะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ บางทีอยู่ในคลิปก็รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันเนาะ คือวิธีใช้ เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาอันที่แกะมาให้ดู แป๊บหนึ่ง ชิงดิง มาแล้วครับ คืออันนี้ แป๊บนะ อันนี้ นี่ เราแกะออกมาจากกล่องแบบนี้นะ มันก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้ สูตรใหม่จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นสีชมพูน่ารักแบบนี้ อันนี้ 1 กล่องมี 10 แคปซูลเด้อ อันนี้ใช้ไปแล้วแล้วก็เหลือ อันเนี้ยแกะออกมา แกะแคปซูลออกนะคะ แล้วก็เทผงสีขาวลงฝ่ามือของเรา ตามด้วยโลชั่นอะไรก็ได้ หรือจะเป็นผสมกับ Active ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ทา เอ้ย ผสมก่อน ผสมให้เข้ากันแล้วก็ทา คือต่อครั้งที่ใช้อ่ะ ถ้าใครงกก็จะใช้ครั้งละเม็ด แต่ทิพย์ไม่งกไง ทิพย์ก็ขายเองใช้เอง ทิพย์ก็ใช้วันละ 2 แคปซูลบ้าง 4 แคปซูลบ้าง แล้วแต่อารมณ์นะคะ ต่อไป ตัวนี้ get แล้วเนาะ กล่องละ 150 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นคือ 2 กล่องส่งลงทะเบียน 3 กล่องส่งฟรี EMS ข้าม โอเค เก็ตแล้วเนาะตัวนั้น ต่อไปทิ้งตัวนี้นะคะ ซองจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ใช้คู่กับอาร์บูติน มันขาวเร็วมากค่ะ คือมันเป็น Active Body Mask นะ เป็นเหมือนแบบ หัวเชื้อ ทำให้ครีมที่เราใช้อะ มันเห็นผลเร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ไม่อยากแกะเอาไว้ขาย เพราะว่ามันเหลือ 3 ซองสุดท้ายแล้ว ตัวนี้มันเคลมว่าขาวจริงใน 7 วันเด้อ ถ้าใช้คู่กับอันนี้ เคลมว่าขาวภายใน 36 ชั่วโมง ซองละ 39 บาท 3 ซองร้อย ตึ้งๆ ใครสนใจก็ทักมาเด้อเด้อเด้อ ต่อไป เก็ตแล้วนะตัวนี้ ชะแดม ตัวนี้เป็น Sleeping Mask นะคะ จากแบรนด์ไคร่าเหมือนกัน ก็จะช่วยในเรื่องของ บำรุงผิวหน้า ซ่อมแซมผิวหน้าไม่ให้ทรุดโทรมนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งทันทีที่ตื่นนอน เนื้อตัวนี้คือแบบทาไปหน้าจะฉ่ำวาวเวอร์วังมากนะคะ ตัวนี้ก็คือแค่ทาก่อนนอน แล้วก็ตื่นมาล้างหน้าปกติ ซองละ 39 บาทเหมือนกัน ใช้ได้นานมากเลยนะอันนี้ แต่ว่า ไอตัวเนี้ย ทิปใช้วันเดียวหมด <laughs> แต่อันเนี้ยมันแบ่งใช้ได้ไง คือเราใช้นิดเดียวก็ได้ ซองละ 39 บาท 3 ซองร้อยเหมือนกันเด้อ ข้าม แล้วก็ตัวนี้คือมาดามเกตดีท็อกนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จัก เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก 100% นะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยมันเป็นสมุนไพร เขาบอกว่าเป็นดีท็อกของเสียที่ตกค้างในลำไส้ของเรานะคะ แล้วก็ช่วยลดหน้าท้อง ควบคุมน้ำหนักนะคะ ที่ทิปเริ่มกิน มัน ช่วงระยะแรกๆอะ ไม่ใช่ช่วงระยะแรกๆ สมมุติว่าทิปกินตอน 3 ทุ่มในวันนี้นะ ทิปก็จะไปอึอีกทีในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า คือแบบทานแค่เม็ดเดียวอะ มันอึง่ายมาก แล้วก็แบบอึคล่องมาก แต่ตัวนี้จะไม่แบบว่าทานไปก็จะแบบไม่ปวดท้องนะ อย่างตัวอื่นดีท็อกตัวอื่นที่ทิปเคยกินเคยขายอะ มันจะรู้สึกปวดท้อง แล้วเวลากินไปอะ เราจะรู้สึกแบบ ผะอืดผะอม คือแบบไม่อยากกินอาหารอย่างอื่นต่อ แต่ตัวเนี้ย ใช้กินตอนก่อนนอน มันจะดีมาก มันจะดูดซึมทุกอย่างได้ดีมากนะคะ ก็ 1 ซองเนี่ย มันมี 30 แคปซูล แคปซูลของมันจะเป็นสีเขียวๆครีมๆนะ อันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้แกะ แต่ซองที่แกะอยู่บนนู้น แต่ว่าขี้เกียจเดินไปเอา ก็คือซองละ 100 บาท ใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ มันดีมันดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นครีมโอปิงแล้วก็เจลน้ำดอกไม้ ซึ่งขี้เกียจหยิบมาเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการดูแลผิว ทิพย์อะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้มีคนโทรมานะคะ ตัวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการบำรุงผิวใช่ไหม เมื่อกี้ที่พูดไป ก็คือทิพย์เป็นคนที่ผิวแห้งมาก แล้วทีนี้ในช่วงเนี้ยมันจะเป็นแบบอากาศอะ มันจะหนาวๆอะ ทิพย์ก็ไปซื้อไอ้ตัวนี้มา ทิพย์เห็นแม่เอามาทาเด้อ ทิพย์ก็เลย เฮ้ย มันน่าจะดีอะ ก็เลยไปซื้อมา แล้วก็เอามาทาผิว มันก็ช่วยได้นะ ปกติทิพย์ใช้ไอ้นั่นอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิโตรเลียม ที่อยู่เป็นในรูปแบบของกระปุกอะ แล้วทามันรู้สึกเหนียวตัวแล้วก็มันๆเกินไปนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาทา หลังอาบน้ำเสร็จคือตัวเรากำลังเปียกๆหมาดๆอยู่ เราก็ทาอันนี้ แล้วก็ทาผงเผือกกับครีม แค่นั้นจบ ก็สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามทิพย์ได้นะคะ ปรึกษา เอ้ย ปรึกษา ปรึกษาคืออะไร ปรึกษาฟรี ปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็แบบจะไม่บังคับนะคะว่า เอ้ย คุณซื้อเถอะ ซื้อเถอะ ซื้อฉันเถอะ ไม่ค่ะ คุณอยากซื้อเราจะขาย แต่ถ้าคุณไม่อยากซื้อเราจะไม่บังคับนะคะ แต่เราจะให้คำแนะนำกับคุณได้ งั้นไปแล้วนะ วันหลังอาจจะมาพูดในเรื่องของโอปิงแล้วก็เจลน้ำดอกไม้ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย